สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยครูอมรเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ แต่ครั้งที่แล้วคุณครูให้นักเรียนอ่านและก็เขียนเศษส่วนได้นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองค่ะ นักนักเรียนมาดูเลยนะคะ เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองนะคะ นักเรียนดูจากช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ ระบายไปสอง อ่านว่าอะไรคะ เศษสองส่วนสี่นะคะ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมอีกรูปรูปหนึ่งนะคะ จะมีอยู่สี่ช่องเหมือนกัน ระบายไปสามช่องนะคะ ก็อ่านเป็นเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ นักเรียนเปรียบเทียบนักเรียนดูนะคะ ถ้าตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนเท่ากันนั่นก็คือสี่นั่นเอง ให้นักเรียนให้นักเรียนดูตัว เศษนะคะ ถ้าเศษมากแสดงว่า จำนวนนั้นมีค่ามากกว่านะคะ นั่นหมายความว่าเศษสองส่วนสี่น้อยกว่าเศษสามส่วนสี่นั่นเอง หรือเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ หรือในทางกลับกันนะคะ ก็คือเศษสามส่วนสี่มากกว่าเศษสองส่วนสี่นะคะ เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยเครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ นักเรียนดูรูปแรกนะคะ จะมีสองในสามนะคะ ก็คือเศษสองส่วนสามนั่นเอง ต่อไปในรูปที่สองจะเป็นเศษสองส่วนห้านะคะ ในตัวในกรณีที่ตัวเศษเท่ากันนะคะ ให้เราสังเกตตัวส่วนนะคะ ถ้าเศษเท่ากันก็คือเศษสองเท่ากันใช่ไหมคะ ให้นักเรียนดูที่ตัวส่วนนะคะ ถ้าตัวส่วนน้อยจะมีค่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นสามน้อยกว่าห้าแสดงว่าเศษสองส่วนสามต้องมากกว่าเศษสองส่วนห้านั่นเองนะคะ หรือเศษสองส่วนห้าน้อยกว่าเศษสองส่วนสามนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตามรูปเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูการเรียงลำดับเศษส่วนกันนะคะ อ่า ตัวอย่างนะคะ จงเรียงลำดับเศษสามส่วนเจ็ดนะคะ เศษสามส่วนห้า เศษสามส่วนสี่ และเศษสามส่วนแปดนะคะ โดยเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ตัวเศษเป็นยังไงคะ เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูตัวส่วนนะคะ ถ้ายิ่งส่วน น้อยจะมีค่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียงได้อย่างไรนะคะ ก็ได้เป็น เศษสามส่วนสี่ เศษสามส่วนห้า และก็เศษสามส่วนหก เอ้ย ขอโทษนะคะ เศษสามส่วนเจ็ด และก็เศษสามส่วนแปดนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ถ้าตัวเศษ เท่ากันให้ดูตัวส่วนถ้าตัวส่วนน้อยจะมีค่ามากนะคะถ้าตัวส่วนมากจะมีค่าน้อยนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดู เรามาดูการเปรียบเทียบลำดับเศษส่วนกันต่อเลยนะคะอ่าจงเรียงลำดับเศษส่วนเศษสามส่วนเจ็ดเศษหกส่วนเจ็ดเศษหนึ่งส่วนเจ็ดและเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะโดยเรียงจากน้อยไปหามากนะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะตัวส่วนเป็นยังไงคะเท่ากันเมื่อเมื่อกี้นะคะจะเป็นตัวเศษเท่ากันแต่ตอนนี้จะเป็นตัวส่วนเท่ากันเลยนะคะถ้าตัวส่วนเท่ากันให้ดูตัวเศษนะคะยิ่งเศษมากก็จะยิ่งมีค่ามากนะคะ ฟังให้ดีนะคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันนะคะให้ดูตัวเศษตัวเศษมากก็จะยิ่งมีค่ามากนะคะ แต่ในโจทย์ข้อนี้เขาให้เรียงจากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้น อะไรที่น้อยที่สุดคะอ่าก็คือเศษหนึ่งส่วนเจ็ดและก็เรียงมาต่อด้วยเศษสามส่วนเจ็ดเศษห้าส่วนเจ็ดและเศษหกส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ ค่ะสรุปการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะหนึ่งก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้ดูที่ตัวเศษนะคะถ้าตัวเศษของส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่าไปด้วยนะคะ อ่าอันดับที่สองในการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะที่ตัวส่วนเท่ากันให้พิจารณาตัวเศษนะคะถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปหาน้อยนะคะให้เรียงให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษที่ตัวเศษมากไปน้อยแต่ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากนะคะให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยไปมากนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ